อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็ เมื่อวานก็ไม่ได้มาลงคลิปลงอะไรมาคลิปนี้เราจะมาจับเป็นคู่ชุดไอ้สองตัวล่างให้ก่อนไปเลยนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาที่จะมาถึงนี้ก็คือ วันที่หนึ่ง มิถุนายน สอง ห้าหกแปด ก็เป็นหวยสัญจรด้วยนะสำหรับงวดนี้ <coughs> ก็ <coughs> เล่นเบาๆกันหน่อยเพราะว่าหวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้ มาคลิปนี้เราจะมาดูไอ้ประกบเป็นคู่ชุดให้ก่อนเลยนะเป็นชุดสองตัวล่างเป็นชุดเต็มไปแล้วเราจะมาตัดมาคัดกับแต้มของเราอีกทีหนึ่งก็จะเหลือคงจะเหลือแค่ไม่กี่คู่ชุดนะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคัดมาเน้นสำหรับชุด สูตรชุดตัวเด่นตัวเน้นที่เข้า ในงวดที่ผ่านมากัน ว่าจะ เหลือเด่นไปอยู่ชุดไอ้คู่ไหนชุดไหนแต่งวดนี้ผม ตั้งตั้งไว้น่าจะอยู่ประมาณ สี่คู่ชุดตรงไม่งั้นก็จะเหลืออยู่แค่สามคู่ตรงนะสำหรับงวดนี้สำหรับชุดสองตัวล่าง ชุด สอง ตัวล่าง เราจะเน้นตรงให้เลยนะ เน้นเน้นตรงให้ไปก่อนก็คือเออ ชุดเต็มของเรานั้น <coughs> ก็จะมีอยู่ตามนี้นะ ก็คือ ชุดแรกนะก็คือ เดี๋ยวเลขเด่นของเรา เลขเด่นของเรา เราจะวางเลขเด่นของเราไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเลขเด่นก็ได้นะเดี๋ยววางเป็นชุดเต็มไปก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะมาตัดด้วยแต้มของเราอีกทีหนึ่งก็คือชุดแรกก็คือชุดหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ก็อย่างรู้ๆกันนะชุดแนวทางของเรา ก็อาจจะค่อนข้างเยอะแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆตัดด้วยแต้มตัดด้วยอะไรก็จะเหลือแค่ ไม่กี่คู่ชุดเอง ยังไงเราก็ต้องจับชุดเต็มไว้ก่อนเพื่อที่จะเอาไว้พิจารณาสำหรับสูตรเลขเด่นของเรา จะได้ไม่พลาดโอกาสถ้าเกิดเราไปจับน้อยชุดมาตัดกับ มาคัดกับตัวเด่นที่เราจะได้ แล้วมันก็ ตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเพื่อน แล้วก็ เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ฮะตัวเลขเราก็จะมีอยู่ประมาณยี่สิบคู่ชุดตรงนี่แหละ และทีนี้ เราจะวางด้วยแต้มของเรานะแต้มเหลือดับของเราเข้านะงวดที่แล้วแต้มของเรา แต้มมาเข้าอยู่ที่แต้มห้าอยู่นะแต้มเหลือดับของเรานี่เอาวันนี้ก็ตาม ขอให้เข้าอีกสักงวดสัญจรด้วย นะก็คือแต้มเหลือดับของเราเดี๋ยวมาตัดมาคัดให้ ไปก่อนก็คือแต้ม เหลือดับไป ก็คือแต้มเหลือดับนี้จะเหลืออยู่ที่ แต้ม ศูนย์แต้มสี่ แต้มหกแต้มเจ็ดแล้วก็แต้มแปดนะก็จะมีอยู่เหมือนเดิมเท่าเดิมก็คือ ห้าตัวมามาดูตัวไหนที่เข้าแต้มบ้างอันนี้แต้มห้าไม่มี แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด อันนี้แต้มเก้าไม่มีนะ แล้วก็ อันนี้ล่ะ อันนี้แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มเก้าไม่มี แต้มศูนย์มี เนี่ยถ้าเกิดใครเพื่อนๆคนไหนมีไอ้ชุดแต้มมาตัดกับชุดนี้ออก ไอ้ ได้อีกสักตัวสองตัวคงจะดีนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาคัดไอ้ชุดนี้ให้ก็แล้วกัน เพราะว่าตัวเลขไอ้ชุดแต้มของเรามันก็ยังคงเยอะอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดได้เหลือน้อยชุดนะ มันก็ ตัวเลขมันก็จะน้อยลงกว่านี้นะเพื่อน อันนี้ล่ะแต้มเจ็ด แต้มเจ็ดมีอยู่ แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มเก้าไม่มี แต้มศูนย์ มี อันนี้ล่ะแต้มหนึ่งไม่มี อันนี้เก้าเก้าสิบแปด แต้มแปด วันนี้จะมาเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้สัญจรด้วยแต้มแปด แต้มเก้าไม่มี แต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งไม่มีแต้มสองก็ไม่มีเอา ตามนี้ มาดูเลขเด่นเราจะวางเลขเด่นให้ เด่นของเรางวดนี้นะงวดที่แล้ว เราให้หกเจ็ดแปด เราตัดดับออกไป เราตัดดับออกไป มันก็ เด่นไปที่เจ็ดและแปดมาด้วยกัน วันนี้ผมจะวางเลขดับให้นะเพื่อน สองตัวเหมือนเดิม ดับ ผมดับไปให้ก็คือสี่และห้านะวันนี้ ไปชนเด่นใครก็ไม่ต้องไปตัดทิ้งนะเลขดับของเรา ไม่ดับไปชุดนี้ สี่และห้าส่วนมากผมจะไม่ค่อยจับสี่และห้าแต่สี่กับห้าก็ติดกับสูตรของเรามาก็เยอะอยู่นะส่วนเด่นของเรานั้นนะเพื่อนๆเราให้เด่นไปที่ เอาตรงไหนดีวะ ตรงล่างๆนี้ไหม ข้างล่างนี้เนาะ เด่น วันนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมๆอยู่นั่นเพื่อน ผมให้เด่นไปที่ เจ็ด แปด เก้าเอา เด่นไปที่เจ็ด แปด เก้าสำหรับเลขเด่นของเรานี่เข้าแทบทุกงวดนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่าง ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเอ้ยเหลือกี่คู่ชุดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้เหลือสิบสองคู่ชุดก็ยังเยอะอยู่ดี สิบสอง คู่ชุดนี้ก็ยังเยอะอยู่ดี ถ้าเกิดว่าเด่นไปที่เจ็ด แปด เก้า เด่นไปที่เจ็ด แปด เก้านะเพื่อน เจ็ด แปด เก้าเราก็ตัดไอ้ชุดเลขหกออกไปมันก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหลืออยู่เก้าชุด อืมเหลืออยู่เก้าชุด แล้วก็ เหลือเก้าชุดเดี๋ยวผมจะตีตีกรอบล้อมล้อมรอบไว้ให้ก่อน ตีกรอบล้อมรอบไว้ให้ก่อนเลยนะเหมือนทุกๆงวด ก็คือเอาให้มันเหลือน้อยชุดเพื่อนๆจะได้ไม่อันนั้น ก็คือชุดนี้ มานี่ ตรงหรือเปล่าเอาไม่ตรงก็ดูดูกันเอา เอาทีนี้ เหลือกี่คู่ชุดแล้วทีนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคู่ชุดอ้าว อย่างน้อยก็ลดลงมาเหลือน้อยชุดแล้วเพื่อนๆส่วนมากตัวที่ผมตีกรอบล้อมรอบแบบนี้ ส่วนมากจะเข้าอยู่นั่นเพื่อนเข้า เข้าบ่อยอยู่นะดีกว่าหลุดก็แล้วกันชุดเนี้ยเอายังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูมันจะมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวจะมาคัดให้ทีนี้ สูตรนี้รับรอง ตัดเอามาคัดเหลือแค่ เหลือน้อยกว่านี้แน่นอนสำหรับชุดนี้เดี๋ยวคอยดูกันว่าจะเป็นสูตรไหนเพราะว่ามันมีสูตรตัวเด่นที่เข้าอยู่นะงวดที่แล้วที่เราฟันเลขแปดไปเพื่อนๆจำได้เพื่อนๆลองไปย้อนดูดิเอาไปย้อนดูคลิปที่ผมฟันเลขแปดไปให้แปดตัวเดียวอะที่ว่ามันได้อะไรนะมันได้แปด แปดกับสามหรือเปล่าแล้วผมไปตัดเลขสามออกมันก็เหลือแปดตัวเดียวผมก็เลยฟันเลขแปดไป ก็ติดไปที่เจ็ด แปดเป็นไง ของงวดนี้ผมก็จะฟันแค่ตัวเดียวเหมือนกัน เดี๋ยว คอยดูในคลิปต่อไปก็แล้วกันว่าผมจะฟันตัวไหนระหว่างเจ็ด แปด เก้าถ้าเกิดเราฟันได้เม็ดเดียวนะ อย่างสมมติว่าเราฟันเจ็ดไปนี่มันก็จะมีอยู่แค่กี่คู่ชุดเองเนี่ยหนึ่ง สอง สามก็จะเยอะหน่อย สามคู่ชุดแต่ถ้าเกิดว่าเราฟันเลขแปดไปอ่าอันนี้ก็โชคดีไปหน่อยเหลือแค่สองคู่ชุดเห็นไหมที่ว่าอยู่ในกรอบของเรานี่นะ ถ้าเกิดว่าเราฟันเก้าไปอันนี้ก็จะติดเยอะหน่อยก็จะติดอยู่ที่ หนึ่ง สอง สามคู่ชุดก็ผมก็จะสรุปอยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่าเราจะฟันเลขเดียวกันเพราะว่าสูตรทุกสูตร เดินดีๆมาผมบอกตรงๆเลยนะอาจจะ หลุดก็ได้เพราะว่าทุกๆสูตรไม่มีสูตรไหนเข้าเสมอไปหรอกเพื่อนๆ ที่ผมจะเอามาลงก็คือผมจะคัดมาผมก็มีสูตรเยอะอยู่พอสมควรนะแต่ผมที่จะคัดมาให้ลงให้กับเพื่อนๆสมาชิก ผมก็ คิดว่าไอ้ตัวเลขน่าจะมาแหละ ผมถึงจะเอามาลงส่วนตัวเลขที่ว่าไม่เข้ากับแนวทางที่เรามีอยู่ในชุดนี้ส่วนมากทุกๆอาจารย์นะเพื่อนถ้าเกิดว่า เขาจะทำมาตรงกับชุดที่เขาลงมาเงี้ยมันก็เป็นไปได้ยากเขาก็ต้องหาสูตรที่ว่าไปเลือกสูตรที่ว่าเข้ากับชุดของเขา อะไรมาลงก็เหมือนเหมือนกันทุกๆท่านทุกๆคนนั่นแหละ เราจะเอาชุดที่ว่าเข้ากับชุดแนวทางของเรามาลงให้กับเพื่อนๆดูเท่านั้น คลิปนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวผมดูก่อน มันเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรเดี๋ยวผมดูจากนี่ก่อนมีเลขดับ เลขดับ แต้มเริ่มปึ๊บ ชุดปักหลักชุดตัวเด่นชุดนี้เออผมลืมออกไปชุดตัวเด่นชุดนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ชุดที่เข้านะ ชุดที่เข้า เดี๋ยวผมจะลงให้ดู นะ ชุดที่เข้านะเดี๋ยวผมเขียนให้แป๊บนึง ชุดที่เข้างวดนี้มันได้อยู่ที่ อะไรนี่ตัวเด่นเนาะ เป็นตัวเด่นนะเอาตรงนี้แหละตรงเก่ามันนี่แหละ ตัว เด่น งวดนี้ตัวชุดที่เข้านะได้อยู่ที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนชุดหนึ่งที่เราเอามาประกบชุดนี้ก็ถือว่าเดินมาดีเพราะว่าเราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวดับของเราก็ดับเอาอยู่ แทบจะทุกงวดนะเพื่อนๆ แทบจะทุกงวดหลุดก็ส่วนน้อยก็คือมันได้ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามไม่มีมันข้ามมาสี่เราก็ดับไปที่เลขสามส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นก็คือเราจะใช้ หลักสิบหลักหน่วยล่างบวกกันก็ออกศูนย์ หกมันก็ดับไปที่เลขหกส่วนงวดนี้ เพื่อนๆก็คงจะรู้นะที่ผมดับสี่ดับห้าเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นชุดสองตัวล่าง ก็คือแปด เจ็ด แปดบวกเจ็ดก็ดับไปที่เลขห้าผมก็เลยให้ให้ดับไปที่ห้าส่วนชุดนี้ผมคำนวณได้ ไม่ตรงกันอีกแล้วนะเพื่อน งวดนี้ผมคำนวณได้อยู่ที่ หนึ่งแต่งวดนี้หลุดมานะหนึ่ง สอง สาม ห้า นั่น ได้อยู่ตามนี้ ก็คือชุดที่หลุดไป ไอไอชุดที่หลุดไปก็คำนวณได้แต่นี้ผมก็เลยดึงเลขสี่มา เห็นไหมสี่ไม่มีดึงมาเป็นปึ๊บสี่และห้าดังนั้นแล้วชุดนี้ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงตามความเด่นจริงๆนะถ้าเกิดเราจะจับจริงๆอ่ะมันก็จะได้อยู่แค่เก้าคู่ชุดนะสำหรับชุดนี้เดี๋ยวผมตีกรอบให้ดูเพราะว่าอันนี้ก็ ติดดับไป มันก็เด่นอยู่ที่เจ็ด แปด เก้าของเราใช่ไหมแล้วก็ไม่ไอ้มันไม่ชนกันมันก็จะจับได้อยู่ตามเนี้ย เก้าคู่ชุด ซึ่งเก้าคู่ชุดนั้นมันก็แน่นอนมันก็ต้องติดอยู่ในนี้แน่นอนเก้าคู่ชุดของเรา ก็คือจะเป็นชุดนี้ ต่างหาก เอายังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูชุด ฟันตัวเดียวไปไอ้ฟันชุดไอ้นี้ไป แต้มไว้ก่อนจะได้ดูชัดๆก็คือเลขดับหน้านี้ อันนี้เป็นเลขเด่น เลขเด่นไม่ต้องเขียนหรอกเดี๋ยวมันจะนะ เดี๋ยวมันจะลายตาเอาเพื่อนๆก็แคปหน้าจอเอาไว้ ก็ อยู่ตามนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเด่นชุดไหนก็คืออย่างสมมุติว่า เพื่อนๆเด่นอยู่ที่ อาอาจารย์เลขหนึ่งมามาแรงนะงวดนี้เลขหนึ่งมาแรงเพื่อนๆก็ดึงไปเลยนี่ที่เขาแต้มนี่ อ่าก็มีอะไรหกหนึ่ง หกหนึ่งก็น่าลุ้นนะเลขหวยออกสัญจรหกหนึ่งที่ผมเคยพูดไป ก็คือเป็นเลขตัวแทนก็คือหกหนึ่งอันนี้เจ็ดสองก็เลขตัวแทนไอ้เจ็ดสองตัวแทนแปดสามนี่ก็ตัวแทนนะนี่ ยังไงซึ่งไงซะ ผมคิดว่าสัญจรนี้น่าจะมีอะไรดีๆมาให้แต่ผมเน้นไปอยู่ที่แต่ส่วนมากถ้าเกิดว่าพูดถึงหวยสัญจรนะ หวยสัญจรผมคิดว่าเขาไม่เคยทิ้งเก้านะหวยสัญจรดูจากสถิติยังไงเราก็ต้องไปเปรียบเทียบกับสถิติกับสถิติที่เคยออกสัญจรมา ให้กับเพื่อนๆได้อยู่แล้วเพราะว่าการไอ้วิเคราะห์พิจารณาสถิติย้อนหลังความเป็นความเป็นไปได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเพื่อนอย่างทุกๆงวดที่ผมเคยพูดมาก็ไม่เคยพลาดนะเอายังไงเพื่อนๆก็ลองดูว่าผมจะพิจารณาไปทางไหนไปทางเลขตัวแทนเลขพี่น้องหรือเลขเบิ้ลงวดนี้มีลุ้นแน่นอน สำหรับชุดสรุปของเรารับรองไม่น่าเกินไม่น่าเกินอยู่ประมาณสามตัว น่าจะอยู่ประมาณสามตัวก็สามตัวนี้ก็เน้นตรง กันลองลองไว้ที่ตัวกลับก็แล้วกันแต่ส่วนมากผมจะคัดตาม ตามสูตรของเราก็คือคัดเน้นตรงมาให้ก่อนเลยก็คือจะเป็นชุดนี้แหละเอายังไงยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูมีอะไรเพิ่มเติมขาดเหลือไหม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมขาดเหลือนะ สำหรับชุดนี้ เอ้า ยังไงยังไงก็แคปหน้าจอไว้ เดี๋ยว ไอ้พวกสูตรตัวเด่นต่างๆ เดี๋ยวรอคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะลงให้ดูว่า เราจะมาเน้นมาฟัน ชุดไหนกันสำหรับชุดเจ็ด แปด เก้า แต่ว่าเด่นถามว่าเด่นจากสูตรที่ผมดูดูดูมาเนี่ยเจ็ด แปด เก้านี้ เท่ากันเลยนะความเด่นแต่ว่าเราต้องต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเอาชุดไหนเพื่อที่จะมาคัดตัวเลขให้กับเพื่อนๆให้มันได้แค่ สองถึงสาม ตัวเท่านั้นสำหรับงวดนี้เป็นหวยสัญจรยังไงก็เล่นยังไงก็ คนไหนก็เล่นมากๆก็เบาๆไว้หน่อยนะงวดนี้ อ่ะยังไงยังไงเพื่อนๆก็ เอาพิจารณาดูสำหรับชุดนี้ส่วนคลิปนี้ก็อ่ะไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาพบเจอกันใน คลิปต่อไปก็แล้วกันเป็นชุดตัวเด่นของเรามันจะมีอยู่ ที่เข้านะ ระยะยาวเออสูตรเด่นระยะยาวของเราก็เข้าอยู่นะเพื่อนสูตรเด่นระยะยาวของเราก็เข้ามาดีอยู่ นี่ชุดนี้ก็เดี๋ยวค่อยตามกัน ชุดนี้มันจะเป็นเด่นเด่นล่างระยะยาวของเรา ก็คือเข้ามามางวดครั้งล่าสุด มา มามาที่อะไรนะมาที่เจ็ดแปดนี่มาสองตัวเลยงวดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันระยะยาวแต่มันจะเป็นเลขตัวเลขแค่สี่ตัวนะสี่ตัวสำหรับชุดนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็มาตัดกับชุดนี้ของเราแล้วก็ดิ่นอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ไอ้ชุดสองตัวเนี่ย นี่ที่เราไปเน้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ว่าจะได้ชุดไหนอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันในสองสูตรนี้เพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรอ่ะส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับเอาไปเลือกดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพบเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ